Are you ready for my story? Once upon a time. I just want to think about it. What you think about it? Baby, don't you know that I I อยากจะขอรักเธอจริงๆ จะรักเธอให้ฟริ้งเลย baby.
Everybody's digging on the rays of the summer sun. The sand and the waves are made for having fun. Grab your boy, your girl, and hold on tight. Hip cats, hot dogs, yeah, we're so out of sight. Are you ready? Ready, Freddy? Ready, steady? Let's go!
It's a summer paradise, cruising with the boys and girls. Surfing day and night, everybody shoot the curl. Hey, fine, keep it alive, and then you drop down low, all toes in the nose. Hey, ten hot dog and again, let's go. Surf's up. There's no doubt about who's number one. 'Cause when we boogie, we boogie second to none. Rock on the beach and on the waves we roll. Feel it in your feet, in your heart, and in your soul.
So are you ready? Ready, Freddy? Ready, steady? Let's go!
It's a summer paradise, cruising with the boys and girls. Surfing day and night, everybody shoot the curl. Hey, fine, keep it alive, and then you drop down low, all toes in the nose. Hey, ten hot dog and again, let's go.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ พวกเราสองคนขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศของงาน Change
Change Project Five หาดชะเอ้ง Change ชลกา
Change
ค่ะและในวันนี้นะคะดิฉันนางสาวจันจิราสุขแจ่ม
และผมนายสัทพัฒน์กลิ่นสุคน
มารับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินงานในค่ำคืนนี้นะคะ ซึ่งในวันนี้เราก็มาเจอเจอกันอีกครั้งถือว่าเป็นปีที่ห้าแล้วค่ะ
ครับ โดยงานนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา Portfolio and Presentation ผลงานและการนำเสนอ โดยมีอาจารย์ดนัยเลียบสกุลเป็นอาจารย์ประจำวิชาและอาจารย์ที่ปรึกษาของงานนี้ครับ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์การจัดงานนี้ขึ้นมานะคะ อย่างแรกเลยคือเพื่อพัฒนาบุคลิกภาพของเรานะคะ ให้ดูดีขึ้นเพื่อที่จะใช้ในการดำเนินงานและชีวิตในปัจจุบันค่ะ
ครับ และงานนี้ยังช่วยส่งเสริมความสามัคคีและการจัดงานอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ
ค่ะ
งานนี้เป็นการร่วมมือกันระหว่าง ไอ เอ็ม ดี ปีสาม ไอ เอ็ม ดี ปีหนึ่งและพี
ใช่ค่ะ
พี ดี ปีสามนะครับ ซึ่งงานใหญ่ขนาดนี้เราต้องร่วมมือกันครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้องร่วมมือกันนะคะ ซึ่งงานในค่ำคืนนี้นะคะ เรียกได้ว่าเราจัดกันในธีมของหาชเองเชนชารกาเบสบอมตะระตะตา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 ค่ะคุณอาจ
ขอชื่องานอีกทีซ้ำรอบสองขอเหมือนเดิม
ฟังให้ดีนะคะเพราะจะพูดไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว หาชะเองเชนชารกาเบสบอมมาราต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 าค่ะ ซึ่งกว่าจะพูดได้นี่คือดิฉันฝึกหลายวันมากเลยทีเดียว
ทั้งวันนะครับ
ใช่ค่ะ
อ่าครับ ก่อนต้องบอกเลยว่าหาดชะเอนของเรานี่ไม่ใช่หาดธรรมดานะครับ เรา
ไม่ธรรมดาไงคะ
เอาก็ดูสิครับ เราเนรมิตคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ของเราให้กลายเป็นหาดทะเลหาดทะเลนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ
หาดนี้เป็นเหมือนไม่ใช่หาดธรรมดานะครับ ดูนะครับ
ไม่มีที่ใดในโลกค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ เรายังไม่หมด
ต้นกล้วยหลากสีครับ
ไม่หมดเพียงเท่านั้นค่ะ เรายังมีการแสดงโชว์แปลกประหลาดอีกมากมายนะคะ ที่จะทำให้ทุกคนตื่นตาตื่นใจไปพร้อม ๆ กันค่ะ
ครับ ก่อนจะไปดูการโชว์ตื่นตาต่างๆนะครับ เรามาพูดถึงกำหนดการของในวันนี้ก่อนดีกว่าครับคุณเจี๊ยบ
ค่ะ ได้ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบ นาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสี่สิบ นาทีนะคะ จะเป็นการแสดงโชว์ชุดที่ หนึ่ง ถึงชุดที่ สี่ นะคะ และต่อด้วยเวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบ สี่สิบ นาทีนะคะ ถึง สิบเก้านาฬิกาห้าสิบ นาทีก็จะเป็นช่วงพักเบรกให้เพื่อนๆได้ร่วมเล่นเกมชิงของรางวัลกันค่ะ
ครับ และส่วนในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ ห้าสิบ นาทีจนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ จะเป็นส่วนของการแสดงชุดที่ ห้า ชุดที่ แปด และในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบ สามสิบ นาทีจะเป็นส่วนในการปิดกล่าวปิดงาน ซึ่งเราต้องจากลากันในช่วงนั้นครับ
ค่ะ เอาละค่ะดูจากสีหน้าทุกท่านนะคะ ก็คงจะพร้อมแล้วกับการแสดงโชว์ชุดที่หนึ่งนะคะ ขอบอกเลยว่าแซ่บมากจริง ๆ เพราะว่าอาจจะมีเมียงูโผล่มากลางเวทีเลยก็ได้ค่ะคุณอา
จะไม่จะไม่เป็นอันตรายต่อคนดูใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นหรือเปล่าต้องคอยติดตามชมอะค่ะ คุณอาจอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเป็นการแสดงอะไร
โอ้น่าสนใจมากครับ
อ่ะงั้นรออะไรล่ะคะ เราไปพบกับการแสดงชุดที่หนึ่งที่มีชื่อว่า Holy Season กันเลยค่ะ
Holy Season ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวมาริกาโพอ้นค่ะ ชื่อเล่นชื่อขวัญ ปัจจุบันอยู่ปี สาม สาขาออกแบบผลิตภัณฑ์ค่ะ
Are you ready for my story? Once upon a time.
เคยคิดอยู่เหมือนกันแต่ว่าตอนตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะถูกเชงเพราะว่า
โอ้
ก็ไม่
รักดีๆที่แฟนตาซีต้องมีสักวันที่ตัวฉันได้เดินทางไปเราก็ฝัน
รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ เออ มันดูแบบ ยากขนาดนั้นอะ
ความรักที่แฟนตาซีโลกมีหลากสีทุกวัน หัวใจฉันต้องการอะไรมากมา
ตอนแรกเหรอตอนแรกคือ fail เลยอะคือแบบตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะโดนให้ change
ย Let's say ขึ้นไปดาวอังคารหรือจะหาค่าตั๋วรถไฟไปอีกไกลให้มันไกลๆไปในที่ที่มีแค่เราก็พอ
เพราะว่าวันนั้นตั้งใจมากตั้งใจ วันนั้นเป็นการ ทำทำเป็นพิธีกรตั้งใจมากเพราะไม่อยากให้ถูก change แต่ว่าพอโดนก็
เครื่องบิน ทันทายหรือจะนั่งแค่มอเตอร์ไซ ค์ค่อยๆเดินทางไป
รู้สึก fail แล้วแบบพอตื่นมา
ข้ามไปในใจของ
นี่ฉันต้อง change เหรอต้องต้อง change ตัวเองเหรออะไรอย่างนี้
ที่มองตากันเธอคิดอะไร เธอนะเป็นใคร
ที่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือความมั่นใจคือกล้าแสดงออกมากขึ้นแล้วก็การพูดการจาก็คือฉะฉานมากขึ้น
มาทำให้ใจของฉัน Baby, don't you know that I I เป็นจริงได้ไหม
เรื่องบุคลิกภาพในการเอ่อ
oh baby ขอเรียกเธอ honey
การแสดงออกเป็นผู้หญิง เพราะว่าหลังจากที่ได้เต้นแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความเป็นผู้หญิงน้อยมาก
อยากจะขอรักเธอจริงๆจะรักเธอให้ฟริ้งเลย baby
คืออย่างแรกเลยคือเราได้รู้จักการทำงาน ในด้านของการจัดเวที การประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆแล้วก็ การ present ที่ต้อง
ไม่รู้จะเป็นความดันดันใจมาตกหลุมรักความน่ารักของเธอลอยข้าม
พบปะผู้คนมากมากอะไรเงี้ย ก็คือมันทำให้เรากล้าแสดงออกแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ
โอ้เธอเธอคือเธอคนเดียวที่ตัวฉันเฝ้าฝันว่าอยากจะมีวัน
Left leg आगे आगे, राइट लेग पीछे पीछे, आजा यारा let's start way. Sir को घुमा ले राउंड, पैर जरा अप डाउन, इतनी सी ये बात वे। वो बंदा ही क्या है जो नाचे ना गाए, हाथों में तू हाथ थाम ले। ओए डांस पे, डांस पे, डा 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 डांस पे चांस मार ले। ओ सोहणिया डांस पे चांस मार ले। ओ बल्लिए डांस पे चांस मार ले। ओ सोहणिया डांस पे चांस मार ले। डांस पे, डांस पे, डांस पे चांस मार ले। ओ सोहणिया डांस पे चांस मार ले।
Girl, you're my chamachello. Where you go, girl, I'm gonna follow. What you want, girl, just let me know. You can be my chamachello. Shawty, I'm gonna get ya. You know I'm gonna get ya. You know I'll even let you, let you be my chamachello.
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดที่หนึ่งด้วยครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราลงมาเล่นข้างล่างกันบ้างดีกว่านะคะ โอ้โหลีลาเหลือลายกันมากเลยเมื่อสักครู่นี้พิ้วกันเอวนี่ปัดปัดปัดกันเลย
สุดยอด โอ้โห คุณบอสนี่ลอยเป็นอลาดินเลยนะครับ
คือหวาดเสียวกันไปตามๆกัน
ดูแล้วก็เห็นหวาดเสียว นะครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกท่านผู้ชมกันบ้างดีกว่าเนาะว่ารู้สึกยังไงกับการแสดงโชว์เมื่อสักครู่นี้นะคะเอ๊ะพิธีกรภาคสนาม
พิธีกรภาคสนามเราอยู่ไหนแล้วครับตอนนี้
ครับผม
น้องแก้วกับน้องเจ้ครับ
โอเคค่ะขอเชิญพิธีกรภาคสนามเลยจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อนายพิชัยพเบศเฟื่อมเมนนะครับ
ครับผม
ชื่อเล่นชื่อแก๊ปนะครับ
อัมพวันครับ
วันนี้พวกเราสองคนเป็นพิธีกรภาคสนามนะครับ
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเจอกับการแสดงโชว์ชุดแรกครับ
ก็อลังการครับส่งเป็นเอ่อการแสดงเปิดครับผม
โอ้โห สุดยอดเลยครับ
ครับผม
เดี๋ยวเราลองไปถามผู้ชมกันเลยครับ
ครับ
โอเคครับ การการแสดงชุดที่หนึ่งของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็สุดยอดมากเลยครับ เต้นอลังการมาก
อ๋อขอบคุณมากครับ โอเคครับเชิญคนต่อไปเลยครับ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับผม
ชื่อนุ่น
ครับคุณนุ่นครับเอ่อการแสดงที่ผ่านไปครับเป็นยังไงครับผม
สนุกดีค่ะ
สนุกนะครับเอ่อก้อนขอบคุณครับผม
สัมภาษณ์กันไปจบแล้วนะครับ โอเคครับ กลับไปต่อที่พิธีกรเลยครับ
โอ้โห เป็นไงครับท่านทุกท่าน การแสดงเมื่อครู่ เต็มอิ่มกันไหมครับ ขอบอกว่ายังมีอีกครับ เรายังมีการแสดง
มีค่ะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ
อีกมากครับ
คือจะเป็นไงคะ จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกหรือเปล่าคะคุณ
โอ้โหการแสดงต่อไปนะครับ
อา
ต้องบอกว่าเป็นการใช้พละกำลังอย่างมากและความพร้อมเพรียงอย่างสูงเลยครับ
ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะครับ คุณสังเกตไหมครับว่าถังขยะในคณะหายไป
เอ้ยใช่เมื่อสักครู่นี้ดิฉันจะไปทิ้งขยะนี่หาถังไม่เจอเลยทีเดียวไม่ทราบว่ามันไปอยู่ไหนคะคุณอาจ
จะบอกว่าไม่ใช่แค่ถังขยะคณะเราครับ
ค่ะ
ถังน้ำหมักคณะเกษตรก็หายหมดเลยครับ
โอ้โหลุกลามไปถึงข้างคณะเราเลยทีเดียว
ครับ สนใจไหมครับ
สนใจมากค่ะจะเป็นการแสดงโชว์อะไรเอ่ย
โอ้โห งั้นเราต้องไปพบกันกับการแสดงชุดที่ สอง ได้เลยครับ ใน Storm on the Beach ครับ
ค่ะ
ชื่อนางสาวคณิษฐาที่ทรัพย์ชื่อเล่นชื่อขวัญอยู่ ไอ เอ็ม ดี ปีหนึ่ง ใช่ค่ะเพราะปกติก็อยู่เฉยๆเงียบๆไม่ค่อยยุ่งกับใคร รู้สึกว่าชีวิตต้องวุ่นวายขึ้นอีกระดับหนึ่ง
รักดีๆที่ แฟนตาซีต้องมีสักวันที่ตัวฉันได้เดินทางไปราวกับฝัน
น่าจะเรื่องกล้าแสดงออกแล้วก็เรื่องการพูด
หัวใจฉันต้องการอะไรอีกมากมาย Let's say ขึ้นไปดาวอังคารหรือจะหางข้ามตัวรถไฟ
เรื่องที่ยากสุดก็น่าจะเรื่องน้ำหนักเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยลดค่ะ
นั่งแค่มอเตอร์ไซค์ค่อยๆเดินทางไป ข้าม
ได้ทำงานกับพี่ได้แบบประสบการณ์แปลกใหม่แล้วก็มีวินัยกับตัวเองมาก
เธอน่ะเป็นใคร มาทำให้ใจของฉันวุ่นวาย